มันมี seed หนึ่งใน Minecraft ที่เรารวมร่างของทุกสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ม้ากับพลั่วขุดเพชรพอเราวางม้าแล้วก็วางพลั่วขุดเพชรลงไป แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ ว้าว ว้าว มันบ้ามากเลย นี่มันม้าที่ทำมาจากเพชรนี่ ดูนี่สิ ถ้าเราปามันลงไปเดี๋ยวผมจะขี่มันได้ไหม เอาดูสิ เอาให้ตาย มันขุดทุกๆอย่างเลย ดูสิ ดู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 อยากจะบ้าตาย ผมขุดไม่ยั้งเลย ดูนี่สิ บ้าเอ้ย จะแหลกไปไหนเนี่ย ดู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  ไม่หยุดขุดอีกแล้วเนี่ย เอาละถ้าผมไม่ขี่มันก็จะไม่ทำอะไรเลย แต่ถ้าผมขี่มันดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง ฟังนะทุกคนนี่เป็นแค่การรวมร่างครั้งแรก คุณสามารถทำใน seed นี้ได้ในเวอร์ชั่นล่าสุด ถ้างั้นก็ไปตัวต่อไปกัน รวมร่างต่อมาคือคริสตัล End Game กับไข่มังกร วางคริสตัลตอนนี้ก็วางไข่มังกร และคลิกมันน่าจะเกิดเป็นไข่อะไรสักอย่างใช่ไหมนะ งั้นเราก็มาวางเจ้าไข่นี่เอาละเราวางไข่และรอให้ฟักกันเลยนะครับ แค่วางมันไว้อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็แค่รอแค่นั้นเอง โอ้ โอ้เฮ้ยโกเลมนี่ ว้าวงดงามมากเลย นี่เขาจะ โจมตีผมเหรอ นี่เขานี่มันตีผมอย่างนั้นเหรอเนี่ย อะไรของมันกันอะอะไรของมันเนี่ย นี่แน่นี่แน่มานี่มานี่โดนเลยไอ้โง่ ตายหรือยังอะโอ้ตายแล้ว อยากจะเล่น ARSEL ก็ต้องโดนอย่างนี้แหละจำไว้ไอ้หนู งั้นไปที่รวมร่างต่อไป แต่พวกคุณต้องกดติดตามและกดไลค์ให้วิดีโอนี้ก่อนถ้าชอบนะครับสองตัวที่รวมร่างกันตอนแรกไม่เท่เท่าไหร่ แต่ตัวต่อไปเนี่ยอย่างเจ๋งเลยจะบอกให้ เอาละตัวต่อไปก็คือธนูกับที่ตัดหินนะครับ งั้นผมจะ drop ธนูไว้ตรงนี้ เหมือนกับที่เคย drop พลั่วเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็วางที่ตัดหินไว้ตรงนี้ แล้วผมก็แค่ โอ้บ้าหน้านี่มันหน้าไม้นี่ โอ้หน้าไม้นี่ เอาละใกล้จะตกกลางคืนแล้ว ผมจะพิมพ์ทับเวลาเซตเช้าแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ อ๋อ ผมใช้มันได้ โอ้ ยิงตั้ง5ดอกแน่ แต่ผมเปลี่ยนเป้าหมายไม่ได้แล้วนะครับ ว้าวดูสิ นี่ยังเจ๋งไปเลย พี่ก็เท่เกิน เอาละผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด เอาตัวรอดแล้วนะครับ โอ้ให้ตาย เอาละใช่ผมว่ามันยิงได้นะ ปล่อยหน้าไม้นั่นไว้แล้วเราก็ย้ายไปตัวต่อไปกัน นั่นก็คือเจ้าแอเรียลนะครับ ซึ่งก็คือสัตว์เลี้ยงของผมในวิดีโอ นกแก้วกับคุกกี้ ทุกคนรู้ดีว่าถ้าให้คุกกี้กับนกแก้วกินมันจะตาย เอาจริงดิทำไมกันน่ะ นกแก้วกินคุกกี้แล้วตายอย่างนั้นเหรอ แต่ดูสิมันเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเราปาคุกกี้ เอาล่ะนกแก้วมันจะเดินรอบๆมาโดน และผมต้องกดให้ทันใน 3 2 1 นั่นอะไร นกนางนวลอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวมันบอกขี้นกนางนวลหรือนั่นก็คือ ขี้นกนางนวลอย่างนั้นเหรอเนี่ยมันโยนใส่หัวผมเหรอจะบ้าตายนะหน้าไม้โจมตีเดี๋ยวผมจะต้อง นั่น Entity ผมหยิบมันได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยคือผมสร้างนกนางนวลที่ไม่อาจหยุดอึได้ดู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 แล้วถ้าฉันเอาขี้แกปาใส่แกเลยเลอะเลยเอาละช่างมันเถอะก็อย่างต่อไปก็คือ Minecraft และก็ กบนะครับงั้นก็ดูซิว่าเราจะประสานอะไรได้บ้าง ไม่อยากจะเชื่อเลย นั่นอะไร ไม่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 กบเฮลิคอปเตอร์ ดูนี่สิโคตรเท่เลยอ่ะโอ้ผมต้องยิงมันให้โดนแล้วล่ะตอนนี้โอ้ให้ตายเธอบ้าชะมัดเลยเอาล่ะตัวดีผมร่วงเลยอย่างเจ๋งเลยดูดูดูผมกำลังบินอยู่นะครับเนี่ยตอนเนี้ยโอ้บ้าไปแล้วมันคือกบเฮลิคอปเตอร์ไม่อยากจะเชื่อเลยเจ๋งเกินชอบอ่ะชอบชอบชอบแต่ผมว่าผมชอบอันนี้ที่สุดเลยนะขอบอกผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันว่าชอบการรวมร่างไหนมากที่สุดเลยนะครับคือมันบ้ามากๆเลยแล้วก็เจ๋งมากๆด้วยบอกตรงๆเลยว่าผมชอบอันนี้ที่สุดแล้วกับพวกม้าหรืออะไรม้ามันมีประโยชน์มากจริงๆแต่ต่อมาเรารวมร่าง TNT กับปลาหมึก มันต้องแปลกมากแน่ๆแต่ว่ามาลองดูกันเลยนะครับบูม <gasps> นั่นอะไรอ่ะ ปืนใหญ่หมึกเหรอ บ้าไปแล้วเอาดูสิผมกำลังลงไปในน้ำแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ ถ้าวางนี่ไว้นี่ผมจะขี่มันแล้วยังไงต่อโอ้ มันยิงปืนใหญ่ได้ด้วยถามจริงปืนใหญ่เหรอ ถามจริงดิและตุ้มว้าวเท่สุดๆไปเลยผมแบบตะลึงตึงโป๊ะเลย ไม่และมันจมเอาละหมายความว่าผมจะต้องวางด้านบนใน3 2 1บูม ว้าวมีประโยชน์อยู่นะคุณวางพวกมันต่อกันและบุ้มบุ้มบุ้มอย่างเจ๋งเลยและอันที่สองเนี่ยผมชอบที่สุดเลยนะครับเอาล่ะต่อมามันคือการรวมประตูมิติ Nether กับประตูมิติ The End นะครับเข้าด้วยกันเลยแปลกเลยนะว่าไหมแต่ผมมีบล็อกประตู Nether อยู่วางมันตรงนี้แล้วก็วางบล็อกประตู The End ตรงนี้เลยงั้นก็ไปกันเลยใน3 2 1บูม อะไร นั่นมันบล็อกโอบามาอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวโทคลินโอบามาโผล่มาจากไหนกันล่ะเนี่ยอ๋อ นั่นอะไร พีระมิดโอบามาเหรอไม่อยากจะเชื่อเลย โอบามาก็มาหวัดดีโอบามา หวัดดีตีได้ไหมเนี่ย ดูซิถ้าผมเปลี่ยนเป็นเอาโหมดเอาตัวรอดเขาจะตีผมไหมโอ้โอบามาอยากตีผมเอาละพีระมิดที่นี่และมิตินี่เจ๋งไปเลยนะว่ามาว้าวแต่ทำไมเขาถึงอยากตีผมได้จะเป็นยังไงถ้าผมเอาชนะโอบามาไหนดูซิดูนี่นี่นะนี่แน่เขากำลังจะฆ่าผมเหรอโดนี่ผมจัดการกับโอบามาได้แล้วการรวมร่างครั้งนี้แปลกๆไปเลยงั้นก็ไปอันต่อไปกันเลยต่อมาคือ Ender Pearl กับวิหารทะเลทรายนะครับและอุปกรณ์ในวิหารทะเลทรายใน3 2 1บูม <gasps> ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มันวิหารเอนเดอร์ ไม่ไม่ไม่ นี่มันวิหารสเกลเอาล่ะรอประเดี๋ยวนะ ผมจะวางชุดเกราะก็อย่างที่เห็นผมจะเข้าไป ดูซิในนี้มันจะมีอะไรไหนดูซิ นี่อะไร <gasps> อะไรเนี่ย ที่นี่มันอะไรกัน เอาล่ะที่นี่เป็นที่ไหนเนี่ยว้าวเอาล่ะมันเหมือนอนุสาวรีย์สมุทรเลย เฮ้ยนั่นอะไร What บล็อกธรรมดาโอ้ อะไรกันเนี่ย แต่มันเหมือนฐานที่มีอนุสาวรีย์สมุทรอยู่เลย ก็ได้ ผมว่าจะลงไปดูแต่จะตายไหมนะ ก็คงไม่หรอกนะ นี่อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรเลย กลับมากลับมากลับมาแล้ว ตอนนี้ ถ้าผมกลับไปที่กระท่อมน้ำแข็งไม่เข้าใจสักอย่างเลย แต่เฮ้ยเป็นมิติที่แปลกดี วิหารทะเลทรายที่แปลกมาก งั้นไปรวมร่างต่อมากันเลย เอาล่ะต่อมามันก็คือพวกดอกไม้ กับพวก Warden ถ้าเรารวม เฮ้ ผมโดน Darkness Warden เป็นผู้หญิงเหรอ โอ้ได้ไงเนี่ย เอาล่ะผมต้องวางทับชุดเกราะนั่นมัน Warden หญิงอย่างนั้นเหรอ แต่เธออยากตีผมอะ ว้าว ผมตกน้ำ ให้ตายสิโอ้ เธอด้วย เอาล่ะเดี๋ยวก่อนนะ ผมเปลี่ยนเป็นโหมดสร้างสรรค์ดูซิ นั่น Warden ผู้หญิงเฟี้ยวจริง ๆ เลย บ้าชะมัดเลย บ้าโคตรๆไปเลยเนี่ย ผมรักมันจริงๆนะ เฮ้ย ผมจะเอา Warden หญิงไปแกล้งดาโน่ทีหลังเลยนะครับ ดูการรวมร่างต่อไปสิ การรวมร่างต่อไปก็คือ การรวมร่างดาบกับเบ็ดตกปลานะครับ เอาล่ะผมจะใช้ดาบ Netherite ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมแต่น่าจะได้แหละดูซิใน 3 2 1 ตุ้ม เออ ฮัลโหล ทำไมทำไม่ได้อ่ะดูซิรอประเดี๋ยวนะ ผมน่าจะต้องปลาไกลกว่านี้ ตอนนี้โอ้ได้ผลเอาละทำเคบับปลา นั่นอะไรเนี่ย เอาล่ะผมว่ามันทำ damage ได้ เพราะว่ามันเป็นดาบด้วยนะ ผมเลยขอหยิบเจ้าดาบมาใช้ดึง โอ้ มันทำ damage ได้ด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลย ดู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 พัว พัวดูซิ damage มันน้อยมาก แต่ก็ คงงั้นแหละ เจ้าหมูนี่มานี่นะ โดนซะ โดนซะ ได้เคบับด้วย โอ้โหเจ๋งดีนะเนี่ย เอาดีไซน์ก็เวอร์หน่อยแต่ก็เท่ดีอะนะ เอาล่ะการรวมร่างต่อไปเป็น shulker กับเชือกจูงนะครับ เราจะวาง shulker แล้วก็เชือกจูง เราจะวางเหมือนอันแรกๆเลยนะครับ วางแบบนี้ บุ้ม ว้าว เอาละ ลูกโป่งเหรอ นั่นอะไรอะ หมายความว่าไงลูกโป่งเนี่ย เอาละผมต้องทำบางอย่าง ทำไมผมถึงกระโดดอะ <gasps> ผมกระโดดได้สูงมากเลยดูสิถ้าผมมัดลูกโป่งกับเจ้าหมอนี่โอ้ยตายมันดึงเขาขึ้นไม่นะเจ้าหมูเจ้าหมูมันดึงเขาขึ้นมันดึงเขาขึ้นไปเลยเอาละแต่ถ้าผมวางลูกโป่งเยอะขึ้นเอาละนะลูกโป่งเพิ่มดูซิมันยกขึ้นลาก่อนเจ้าหมู <laughs> เอาละชาวบ้านผมวางแค่อันเดียวนะดูซิว่าจะได้ผลไหมนะครับ โอ้ <laughs> ผมว่าน่าจะอย่างน้อยต้อง3ไม่งั้นก็คงร่วงเอาละอีกตัวเพิ่งเกิดใน1 2 3นี่ไงล่ะลาก่อนโชคดีนะชาวบ้าน2ไว้เจอกันก็อันนี้ผมชอบดีนะไม่ได้ชอบที่สุดแต่ก็ได้อยู่นะดูที่ชาวบ้านสิมันบินไปเลยอันต่อไปซึ่งก็คือชาวบ้านบวก trader แล้วก็บวก pillager นะครับและชาวบ้านที่ชื่อฮวนจะถูกคลิกใน3 2 1จ้า นี่มันไม่ปกติแล้วนะเนี่ยชาวบ้านธรรมดาใช่ไหมนะ <gasps> จมูกของเขาโตขึ้นเฉยเลยจมูกเขาโตขึ้นจมูกเขาโตขึ้นจริงๆอ่ะไม่ จมูกมันจะยาวไปถึงไหนเนี่ยรีบไปที่การรวมร่างต่อไปกันเลยดีกว่าจากนั้นค่อยมาดูกันว่าจมูกฮวนมันจะยาวอีกสักแค่ไหนนะครับเอาล่ะเรามีสตีฟและผมจะวางเขาไว้ตรงนี้ใน3 2 1เลยนะครับว้าวผมสร้าง Skibidi Toilet ดูซิถ้าผมวางมันเอาไม่นะมันคือ Skibidi Toilet มันเป็นบล็อกหรือว่าเป็นไอเทมกันแน่เนี่ยผมวางไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเลยโว้มันก็คือ Skibidi Toilet งั้นค่อยกลับมาดูชาวบ้านทีหลังแต่ตอนนี้เรามารวมร่างที่เก็บของกับกล่องเพลงกันเลยดีกว่านะครับเอาล่ะนี่คือกล่องเก็บของของเราใน3 2 1ได้รับ emote แล้วหมายความว่าไงได้รับ emote เนี่ยบ้าไปแล้วผมทำงี้ก็ได้ไหนดูซิ <gasps> มันทำงี้ได้เฉยเลยดูสิว้าวผมวิ่งได้ด้วยดูสิปั๊ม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 ปาดำปั๊มยังไม่กดติดตามอีกเหรอ
ไม่
แต่นายเป็นแฟนคลับนะ
ใช่
และนายจะกดติดตามเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ดีมากเลยขอบคุณมากเลยนะ <laughs> ดูสิอย่างเจ๋งเลยเอาล่ะผมชอบอีกอย่างที่ผมได้ emote เอาล่ะดูนะเรามาดูจมูกชาวบ้านก่อนที่เราจะไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ <gasps> สุดแล้วเหรอนี่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ยถ้าผมหักมันอ่ะมันคงจะไม่มีอะไรหรอกดูขนาดจมูกสิอย่างบ้าเลยผมอย่างชอบเลยอย่างกับโนตอุดมเลยนะ <laughs> เอาล่ะไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่ากระต่ายกับรองเท้าเหล็กนะครับเอาล่ะวางไว้นี่แล้วเราก็จะวางกระต่ายไว้นี่แล้วก็โอ้ <gasps> นั่นอะไรเนี่ยรองเท้าสายปากัวเอาล่ะผมจะลองวางรองเท้าดูนี่สิถ้าเกิดว่าผมอะนะดูนี่ว้าว เอ๊ะ ผมปากัวได้เอาล่ะ3 2 1ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลย ว้าวผมตกดูสิ วู้ฮู้ ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่แหละคือราชานักปากัว เอาละลุยกันเลย ถ้าผมทำ ไม่ ผมตกอะไม่เอาละทุกคนผมทำได้ห่วยมากเรื่องปากัวแต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะดูการรวมร่างต่อไปมาลองพายกับแพะกันดูเลยนะครับดูสิ <gasps> อะไรนั่นคืออะไรเอ้าให้ตาย นี่มันผลักผมด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยไหนดูซิถ้าผมเข้าไปใกล้มันจะตีผม หรือเปล่าเนี่ยมันจะไม่ตีผมใช่ไหมว่าไงเจ้าแพะ โอ้มันตีผมจริงด้วยย้ายไปดูการรวมร่างต่อมาเอาล่ะเป็นกล่องส่องกับแผนที่นะครับดูซิ อะไร กล้องและนั่นมันรูปภาพนี่ โดนนี่ ดูซิ ว้าวยิงได้สวยเอาล่ะผมจะหยิบรูปภาพไปในมุมนั้นนะโอเค3 2 1แบะ และปากัวใน3 2 1บู้เอาละเอาละเอาละเจ๋งไปเลยนะเนี่ยและมันใช้กระดาษกล้องส่องทางไกลนี่รูปภาพเนี่ยเอาละระดับนี้เลยเหรออู้อย่างชอบเลยนะเนี่ยผมจะเก็บกล้องไว้รวมร่างต่อมาคือ Ender Rock และซึ่งก็คือ Ender Light Bar กับแม่มดนะครับถ้างั้นจะรออะไรล่ะวิ่งเลย อะไร นั่นอะไร เธอโจมตีผมด้วยลำคอดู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 ใช่ผมถ่ายรูปอยู่มานี่เลยถ่ายนะพูดชี้สิ นี่ไงล่ะดูซิถ้าผมลองผมจะลองจับเธอตอนตีโอ้ เดี๋ยวนะเอ้ยนี่ไงโดนซะดูซิได้แล้วเอาล่ะผมได้คอยักษ์แล้วเหรอนะเอาล่ะโดดออกไปออกไปออกไปฉันต้องรวมร่างอย่างสุดท้ายถ่ายรูปแกเสร็จแล้วพลุไฟคือหมายถึงจรวดกับบ้านของชาวบ้านถ้างั้นเราก็ยกบ้านมาไว้ตรงนี้เลยนะครับถ้างั้นก็3 2 1ตุ้ม นั่นอะไรอ่ะ คือผมเข้าไปได้ไหม เฮ้ มันบินด้วย ไม่ มันกำลังบินขึ้นไปแล้วบ้านมันกำลังลอยขึ้นไปเองเดี๋ยวนะโหมดสร้างสรรค์ได้ไงอ่ะจะสูงแค่ไหนกันเนี่ยเหนือเมฆเลยอย่างนั้นเหรอบ้านมันไปแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยนี่แกช่วยกลับมาก่อนใช่ไหม ผมเข้าไปไม่ได้อะเอาดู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 มันเหมือนจะบั๊กเข้าไปแต่มันก็ยังขยับเหมือน entity ก็นะทุกคนก่อนที่บ้านจะลอยไปถึงอวกาศกดปุ่มไลค์และกดติดตามแล้วไปเจอกันวิดีโอหน้าและบอกผมด้วยว่าคุณชอบการรวมร่างอันไหนใน Minecraft มากที่สุดเลยนะครับถ้าไงก็บาย